เอาละครับก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้
ร้าน Dzeed Shop มีบริการขายไก่ตันหรือเผ่าวีสีตันหากใครสนใจก็สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้ และยังมีบริการการฟาร์มรหัสอีกด้วย ไม่ว่าจะหาของทำเผ่าหรือฟาร์มเวลก็ยังมี หรือถ้าใครอยากกด game pass ราคาถูก หรือผลปีศาจราคาถูก เราก็ยังกดได้ด้วย หากใครสนใจก็เข้ามา
ซื้อใต้คลิปได้เลยจ้า ผมจะมาสอนวิธีการหาไอ้ Ember Blaze ให้ยังไงให้ได้ไวๆ ก่อนอื่นก็ วิธีการหาก็คือให้เรามาเกาะไฮด้าแล้วก็ขึ้น มาตรงไอเนี้ยโดโจ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปราสาทมังกรแล้วกัน ก็ Blaze Ember เอาไว้ใช้ทำอะไรก็เอาไว้ใช้ครับพวกเนี่ย หอกผมแล้วก็ ปืนนี้ก็ใช้ แล้วก็ใช้ craft skin ด้วย กาชา มันคือ skin มังกรมั้งอันเนี้ยไอกาชา Your appearance craft random ใช่มันคือ skin นั่นแหละ ก็มันจะมีอยู่หลายสีก็ลองไป craft ดูกันได้นะถ้า มันคล้ายๆแบบมันคือ skin แหละทุกท่านก็ลองไป craft กันดู เดี๋ยวไว้ผมจะมารีวิว skin ให้ดูแล้วกันในเร็วๆเนี้ยว่ามันเป็นไง โอเค วิธีการหาคือให้เราไปคุย ตัวนี้ แล้วก็ให้กดคำว่า hunt ชวนแล้วมันจะให้ quest เรามา quest ก็คือให้ทำลาย10ใช่ไหม วิธีของผมก็คือแบบหาไวๆนะใช้ผลพระ ผมว่าทุกคนก็น่าจะมี permanent กันเกือบทุกคนละ สำหรับคนที่เล่น Blox Fruits นะ เวลา Destroy ทีผมจะมาตรงนี้แล้วก็เปิด ไม่เชิงจริงๆมันตรงไหนก็ได้แหละทุกท่าน <laughs> เนี่ยทำลายแล้วมันจะได้ไอ้นี่เลย ลูกไฟอะเวลาเรากด ต้องเป็นร่างใหญ่ก่อนนะ แล้วก็ ทำลายตรงไหนก็ได้ เนี่ยมันได้ไฟ Ember 2อันแล้วก็ head back to dojo โอเค แล้วก็ quest อื่นมันจะมีให้ไปตีมอน3ตัว อยู่ไหนนะ ผมหาไม่เจอ มันจะมีให้ไปตีเนี่ย Venomous Assailant แล้วก็ Enforcer นั่นแหละ2ตัวนั้นอย่างละ3ส่วนตีแบบโดยไม่รับ quest ได้ไหมก็ไม่ได้นะก็ต้องใครทำ quest เสร็จก็ต้องมากดถ้าจะฟาร์มกดอีกรอบ ซึ่งผมขี้เกียจกลับมามากเลยก็นั่นแหละ ต่อมาก็ Enforcer Enforcer ก็ตัวนี้ โอเคแล้วก็ไป แล้วก็ทำแบบเดิมครับเนี่ย เปิดร่างใหญ่แล้วก็ถือหอกตีได้เลย ตีตีแล้วคือถ้าไฟเกิดมันจะเข้าตัวเราเลย เพราะแบบตัวมันใหญ่อะค่ะ <laughs> เราก็ไม่ต้องไปนั่ง ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาวิ่งเก็บอะไรอย่างเงี้ย คือเรา ก็ใช้พระเปิดแล้วก็ฟาร์มได้เลย ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากให้ไวๆก็ ใช้ดาบอันนี้ด้วยก็ได้ Dual Curse Katana skill มันน่าจะพุ่งไวอยู่ แล้วก็มารับ quest ตรงนี้อีกรอบ อันนี้อีกตัวหนึ่ง ก็เป็นตัวนี้ คล้ายๆกันเลยครับ trick ก็มีแค่นั้นแหละ ก็ใช้ผลพระเปิดร่างใหญ่ แล้วก็ตีไป requirement ที่ต้องมีก็คือผลพระ แต่ว่าทุกคนน่าจะมี ถ้าอยากฟาร์มนะ เอาไปแบบ กาชา skin ได้ skin มังกรครับ น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ สอนหาแบบ Ember เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ Ember Blaze ปะ Blaze Ember แบบไว ก็ น่าจะใช้แค่นั้นครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาสอนหามังกรแล้วก็ทำ V4 กันอะไรอย่างเงี้ย โอเคแล้วคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สั้นๆ 5 นาที ไปละ บ๊ายบาย บุย